กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงหมดสุผู้สุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ พี่น้อง สาวการ์ตูนกำลัง จักว่าหยัง บ่ฮู้คือกันพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง จักเอิ้นหลายอย่าง เอิ้นแบบใดเนาะพี่น้อง
ขูดมะพร้าว
นั่นกำลังเฮ็ดหยังก้มอยู่
ขูดมะพร้าว
โอ้ คือว่าไทยเนาะ เดี๋ยวมาแด่ ขูดมะพร้าว
ไปดีพี่น้อง
ขูดมะพร้าวพี่น้อง
ขูดมะพร้าวพี่น้องเอ้ย
นี่เฮาสิเฮ็ดขนมพี่น้อง
บ่แม่น
อ้าว ขูดมะพร้าวเฮ็ดแต่เฮ็ดขนมเนาะ
เฮ็ดขนมหวานพี่น้อง
เฮาสิเฮ็ดขนมหวานพี่น้อง
เฮ็ดหวาน
หวานข้าวโพดพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง
ข้าวโพดอย่างเดียวพี่น้อง เฮ็ดข้าวโพดแล้วสาวการ์ตูนอยากซื่อ
เบิ่งขั้นตอนต่อๆ ไปพี่น้อง เพิ่นกำลัง
อันนี้เป็นง่องให้เบิ่งแน่นี่
ง่องพี่น้อง นี่ง่อง ง่อง
กระต่าย เพิ่นเอิ้นหูกระต่าย
หูกระต่ายพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดเอาเองพี่น้อง แต่ข้าวโบราณ แต่สาวการ์ตูนเกิดมาสาวการ์ตูนก็เห็นโลดอันนี้นะ
ขูด ขูดให้อย่าเบิ่ง ขูดเอาแต่อันนี้มันพี่น้อง
เอาแต่เนื้ออันนี้พี่น้องออกมาเป็นเส้นนี่
เนื้อมันอย่างเดียว
เพราะว่ามันเป็นแข้ว
เวลาเฮาก็สิคั้นบ่
บ่ สูตรนี่สาวการ์ตูนบ่คั้น
เอาใส่ทั้งกาบมันนี่
ใส่ทั้งเนื้อเลย
อ๋อ
พอข้าวอ่อนๆ นึง บ่แม่นข้าวแก่ปานใดเด้ ข้าวที่เอามาเมื่อวานเลยพี่น้อง
บาดเฮาต้มบักข้าวโพดสุกแล้ว เฮาปาดบักข้าวโพด เดี๋ยวไปเบิ่ง
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ขั้นตอน
ต่อๆ ไปพี่น้อง กำลังซอยฝานหมากข้าวโพดพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดหวานกินมื้อนี้
โอ้ยพี่น้อง หลังจากที่เฮาต้ม สาวการ์ตูนน่ะต้มก่อนนะพี่น้อง
ต้มแล้วก็มาซอยอีกเด้พี่น้อง
ต้มแล้วจะมาฝาน
ปกติก็ซอยตอนดิบก็ได้ บางคนเคยเฮ็ดนะ
ซอยตอนดิบนะ
แม่น
มันเป็นเอเล่
มันบ่สุก
สุก แต่มันเป็นเอเล่ ลูกชายลูกอีกแล้วอยู่
ซอยกับลูกพี่น้องเอ้ย
มันเป็นเอเล่ พี่น้องเข้าใจ แต่ว่าพี่น้อง
เป็นเอเล่
เข้าใจอยู่ดอก เพิ่นผู้เคยเฮ็ด
เพิ่นผู้เคยเฮ็ดเนาะ เมนูหวาน
บ่เคยเฮ็ดก็บ่
หวานข้าวโพดพี่น้อง ใส่กะทิ
ใส่กะทิซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง บ่มีหยังมากมาย
กะทิ
หมากอื้อก็บ่มี
เฮาบ่ได้ใส่หมากอื้อ บ่มีหมากอื้อพี่น้อง หมากอื้อก็บ่มี
เพราะว่าเฮาเฮ็ดตอนกะทันหัน
อ้าว ลูกชายตกอูบัดนี้เฮ้ย ออกมาพ้อแท้
เพราะว่าแท้เด้ลูกชายนะ
พอแล้วซั่นนี่ก็พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อๆ ไปพี่น้อง เบิ่งลูกชายก่อนพี่น้อง ดื้อกะดอก
เบิ่งหมอ
ลูกชายข่อย ลูกชายข่อยนะพี่น้องเอ้ย ดื้อ
ไปไป
ให้แล้ว ให้แล้ว ไป ห้ามสิเว้าแล้วบ่ลูก อาจ้า จ้า จ้าอยู่ ห้ามสิเว้าแล้วบ่ลูก
มันโชคสิเว้าแล้วบ่
อาจ้า นั่นพี่น้อง อาจ้า อาจ้า ลูกชายเว้าเลยพี่น้องเอ้ย เฮากำลังน้ำตาลใส่หม้อพี่น้อง
ใส่เกลือลงไปได้พี่น้อง สูตรสาวการ์ตูนใส่น้ำตาลน้อยนึง เอ้ย เกลือน้อยนึง ว่าหรือใส่น้ำตาลน้อยนึง ตามด้วยแป้งนัว แป้งนัวครึ่งโล
บ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ย
หลาย
ได้ยินแต่ลูกชายเว้า อาจ้า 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 อาจ้าอยู่
เพราะว่าน้ำตาลเฮามีส่ำนี้ ครึ่งโล สักครึ่งบ่ครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ยังลูกยัง ยัง เออ
เฮาต้มให้น้ำตาลจืดซะก่อนให้น้ำตาล ละลายซะก่อนโอ้ย
เอาเลย พอดังให้ลูก พอดังให้ลูก
โชคเอ้ย
ยุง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 กินได้โชคละ
ยุงกินบ่
บ่บ่ได้กินดอก
บ่
พอดังกันแล้วป้าลุงสิตกใจแล้วนี่แจ๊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 เนี่ยยินแต่เสียงป้าลุงว่ะ ลูกชายเว้าพี่น้องเอ้ย
น้ำตาลเปื่อยซะก่อนเชื่อจังสิเอา
บ่ได้ให้ดอกพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้ลายนี่นะซินี่
ว้าว อ่ะเอาลงไปลงไป
มะกะโพดแล้วก็กะทิตั้งไว้นี่
กะทิมะข้าวโพดพี่น้องเอาลงไปเรื่อยๆ ตามด้วย
เนาะ
ข้าวโพดพี่น้องลงไป
เฮ็ดง่ายๆ
หลังจากกันน้ำตาลเปื่อยนะพี่น้อง เราก็เอานำ ข้าวโพดลงไปใส่ให้มันเชื่อมเข้าไป
มะโพด
ห้อยๆๆคือว่าดังแท้ โชคเอ้ย ปวดแขนเลยพ่อนะ ไม่ได้ปวดแขนนะ ครึ่งบุฟเฟ่ต์แล้วมัน
ก่อน
นั่งแต่ข้าวก็บ่เป็นบัดนี้ ปวดแขนเด้
เป็นจังไดลูกข่อยน่ะเอามาให้ข่อยเถอะ ได้อยู่บ่
ใส่รถ
เฮาก็เอานี่ลงสาวการ์ตูนบ่คั่นพี่น้อง บ่คั่นบ่คั่นเฮ็ดเลย
มันบ่แยะบ่
แยะหน่อยหนึง
มันสิออกแยะๆเด้เนาะ
ออกแยะๆ สิตัวว่าบ่แยะบ่ได้มันต้องแยะหน่อยหนึง เฮาก็ให้มันเดือดอีกสักพักเฮาจังสิเอาลงพี่น้องเอ้ย
นี่เอายังลงบัดนี้
ลงจากเตา
อ๋อ
เฮาจังสิปรุง
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งตอนต่อๆไปพี่น้องเอ้ย
ตอนต่อไป
เอาลูกชายเขานอนก่อนพี่น้องเอ้ย มากดให้ได้เฮ้ย ตีนก็บ่ได้บัดนี้ กด ออกเนาะมันเห็นหุง
ปรุงรสเด้อขั้นต้นเด้อ
นี่พี่น้อง โจ้ หวานมะข้าวโพดพี่น้องเอิ้นว่าโจ้ก็ได้เนาะพี่น้อง
โจ้บ่
คือโจ้นั่นแหละนี่เละๆอยู่นะพี่น้อง ใส่กะทิแบบเฮาบ่ได้คั้นพี่น้องเอ้ย เอาทั้งกลางลงไปนะพี่น้องน้ำตาลใส่แค่นั้นเกลือพี่น้อง นี่พี่น้องปกติเอาข้าว
คันถ้ามีอื้อเอากับอื้อลงนะคะบ่มี
แม่นบางคนเขาจะเอาข้าวลงจักหน่อย
อันนี้เขาบอกลง
ข้าวเหนียวนะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ต้มหวาน
อาหาร
กับ
กับหนึ่งพักเข้ากันขนาด
กระหนึ่งผัก ต้มหวานหนึ่งผักพี่น้องเจียวแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย กินยำบักไม้งานการกับบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง คือเก่า
เดี๋ยวสินั่งหันบ่
แม่ นั่งนะครับ
เอาไปขา
สบายดีพี่น้อง
กะเนาะขอโทษขออภัย
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
สบายดีอีกรอบพี่นะ ว่าเลยกินข้าวแลง
จักมันมีแนวอาหารกินเลย
บ่มีอาหารกินก็ช่วยกินข้าวแลง
หมุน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 
อาหารมุนมื้อ
ลูกชายก็สิหมุนเนาะเจียวพี่น้องมัน
จ้ำแจ่วหนึ่งพัก
แกนี่พี่น้อง ตำ
เอามาขอได้มากระโพดหน่อยเฮ้ยเอามากระโพดมาขอนี้
คาคอแล้ว
ไม่ได้กินดอกก่อน
แม่ไม่ได้กินดอก
เออ อย่าสูบน้ำเชียร์ด้วยค่ะ
มันคาคอวะ มันคาคออยู่บ่ก็ให้ไปทั่วที
มันกินบ่ได้
เออจำแปดเขาเรียกไป เออมันก็บอกว่าเป็นเนาะมันแนว ตายอีกแล้วมั้งเอามามามา
เนี่ยนะ บ่กุ้มบ่อยนะ
มามาเพิ่มมา
อ่ะให้พ่อให้พ่อแม่เอากุ้ม แม่เอากุ้มแม่เอาบ่ได้แล้วพี่น้องก็เดี๋ยวนี้นะ เพิ่นก็สิหายแล้วท่านเพิ่น
เดี๋ยวคุณย่าหรอก
นึ่งผักนึ่งผักเนาะ ไม่ได้ผูกข้ามบ่แดกบ่กลัวบ่เมียพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ใส่บ่แดก
ไปเป่ามากได้คลั่มพี่น้องคลั่มไปแดก
ข้ามปลาแดกข้ามส้ม
ก็เลยกินแต่ผักพี่น้อง
จืดๆจืดๆปะ
กินแต่ผัก
ไอ้จ๊ะจ๊ะ ไอ้จ๊ะจ๊ะ
นั่นคือเห็นไอ้เรือเอากระชามยังมา
ก็ข้ามก่อนนี่แล้วจึงไปหันนั่น
อืม ยังลูกยัง กินผักบ่ปานใดสิ
แซ่บกว่า
มันเป็นคล้ายๆ
หวาน นี่ก็เอามาคนละอย่าง ต้องมาเที่ยงกันกินแล้วพี่น้อง น้องโชคมักคู่อันบอก ให้มันมีผักบุ้ง หนึ่งแล้วก็ทอดเป็นปลาแดกตัวใหญ่
แซ่บเฉยเนาะ
แซ่บเลย
อาหารเจพี่น้องมันมีแต่ผัก นี่ยังมั้ง อาหารแต่ยำมีก็มีพี่น้องยำบ่มีก็แจ่ว
นี่แหละก็เอิ้นบ่มี
เอากินบ่
เอิ้นบ่มีฮะพี่โล
อาหารคนจนเนาะ คนจนต้องแบบเนาะ คนยัง
คนจนน่ะบ่มีกิน
บ่
ไอ้เฮายังไม่กิน
เห็นว่า คนจนยังมีเพิ่นมีพอกันปุ๊บเนาะ
ไอ้ก็จ้าก็จ้า ก็จ้าก็จ้า
ตัวยัง ตัวยัง
สวยเป้าจะมาตักหวาน
เริ่มเครียดแล้วเด้อบัด เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ท่านจะไปตลาดก็บ่มีแนวกินคือเก่าเนาะ
จอดไป
เพราะว่าโควิดเพิ่นบ่ค่อยอยากขายหยัง ขึ้นแล้ว
ตกใจหมดเลยพี่น้อง
เอ้ยหยังนี่ว่ะ แพงไผว่าแล้ว
ลูกชายว่าพี่น้องวันนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยบันทึกอยู่
เสียงเพิ่นบูชาพระเพิ่น
วันศีลใหญ่มัน บูชาพระพี่น้อง บ้านใกล้วัด วัดใกล้บ้านพี่น้อง ลูกชายก็เว้าคือกันอีก มันนี่คือเว้าก็ได้แท้ลูก แต่เก่าให้นอกไปเลย
ตอนนั้น
ไว้
ตอนข่อยพาเจ้าไปเฝ้า ไปหัวเว้ามันนั่นแหละ จมว่ะ
เผ็ดเผ็ด เผ็ดแห้ง
เฮ็ดก็บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดหวานเตรียมถ่าอยู่ บ่ทำอย่างบ่ลูกบ่ทำไงตัวนี้อีแม่ป้อนลูก
เที่ยงกินนะพี่น้อง
ผักขาดเอง ตัวเห็นบ่
นี่บอก
ผักขาด
ครับบ่
เอามีเนี้ย
ปวดโปนหนึ่งทั้งหยาแล้วพี่น้อง มันไม่ได้กินรอยหนึ่งทั้งหยากิน โอ้ย
เนี่ย เฮ้ยเนี่ยยังเหรอเฮ้ย
สองคน มันอย่างกับพี่น้องกินยังก็ได้ อยู่สองคน อะไรคนโอ้โหกินเจียวกับบ่ได้กันนะ เอาแรงหยา หยาก็เอาเนาะพี่น้อง
เปล่าเก็บ เก็บก็พักข้างหน้าให้ก็
แล้วก็คือบ่ได้ยินหลาย แล้วก็คือบ่ได้ยินหลายหรอ
มื้อศีลก็นั่นน่ะฝนตก ว่าฝนตกลีเหมือนเด้
ลงมาได้เนาะ แล้วเพิ่นว่าศีลก่อนคือเป็น
ฝนตก มื้อเช้า ตอนศีลเพ็ญน่ะ เข้าพรรษาน่ะ ฝนตก
มันยังว่าดำๆ
ข้าวโพดดำ ข้าวโพดกำ
เผ็ดๆ คลิปนี้ก็ได้อำลาพาจากพี่น้องแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สบายดีป้าลุงลูก อำลาป้าลุง นี่จะหมดแล้วบัด